สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนและร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จูนจะพามาชมรถครอบครัวพรีเมียมนะคะ เป็นรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ แล้ววันนี้นะคะมาพร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ราคาเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อสดนะคะฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และสำหรับซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ นานสูงสุดถึง เจ็ด ปีเลย และนั่นก็คือคันนี้เลยค่ะ Hyundai H-1 นะคะ สองจุดห้า Deluxe นะคะ มาในปี สองพันสิบเก้า คันนี้ต้องบอกว่าใช้น้อยมากๆนะคะ ใช้ไปเพียง หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็ได้กระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Hyundai สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ และคันนี้นะคะ ยังได้ทะเบียนสวย สามสองสามสอง อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ในส่วนของสีรถนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ Black Brown นั่นเองนะคะ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้าม และคันนี้นะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ ยังได้กล้องรอบคันมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ก็จะได้ล้อแม็กอัลลอยสวยๆแบบนี้เลยนะคะร่องรอยการใช้งานเนี่ยน้อยมากๆ และยังได้ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม กันเลยนะคะ นี่ใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดอกยางยังอยู่ครบๆนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะร่องรอยต้องบอกว่าใช้งานเนี่ยน้อยมากๆ และคันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปสุดนะคะ รุ่น Deluxe นะคะ จะได้ประตูไฟฟ้านะคะ สไลด์สองฝั่งซ้ายขวานะคะ มาจากศูนย์มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ นี่และภายในนะคะ ยังได้เบาะหนังสีเบจทั้ง สิบเอ็ด ที่นั่งเบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆ เดี๋ยวเราพามาชมกันนะคะ ถัดมาในส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Hyundai และยังได้กล้องมองหลังเซ็นเซอร์มาให้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ นี่เดี๋ยวเราให้ชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มชมกันจากด้านข้างกันก่อนนะคะ ด้านข้างนะคะ รอยน็อตนะคะ รอยเม็ดอาร์คนะคะ ยังเดิมๆนะคะ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะคะ มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เบาะแถวหลังนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะ และเดี๋ยวเรานะคะจะพาไปชมในห้องผู้โดยสารกันค่ะ และคันนี้นะคะจะได้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ มีมาให้สองชุดนะคะ เพียงแค่เรานะคะเสียบแล้วบิดนะคะ นี่ต้องบอกว่าเครื่องนี้เงียบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกับเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะคะ เบาะด้านข้างนะคะ ต้องบอกว่าสภาพยังอยู่ในการใช้งานแบบใหม่ๆเลยนะคะร่องรอยนะคะ ด้านในนะคะ ถือว่าน้อยมากๆเลย แผงประตูนะคะร่องรอยการใช้งานเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะ ตกแต่งมาได้สวยงามมากๆนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะร่องรอยไม่มีเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ ถัดมาในส่วนของหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ฟังก์ชันออปชันมีให้ครบครันเลยนะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ แล้วยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์เพียง หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถเข้าศูนย์ดูแลศูนย์ทุกระยะนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยหนังมัลติฟังก์ชันนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงวางสายรับสายจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ถัดมาในส่วนของขวามือนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ระบบ cruise control นะคะ ช่วยในการขับขี่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะมีนะคะ ตัวนะคะเปิดปิดนะคะ ประตูด้านข้างนะคะ เปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยค่ะ และนี่นะคะจะเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ มีทั้งหน้าจอนะคะ แล้วก็ประตูไฟฟ้ามาให้ครบเลยนะคะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ คู่มือนะคะ การดูแลศูนย์เข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มมากๆเลยค่ะและเดี๋ยวเราจะพาไปชมในห้องผู้โดยสารด้านหลังกันค่ะ และนี่นะคะคือห้องผู้โดยสารด้านในนะคะ เบาะทั้ง สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆเลยนะคะ และเวลาขึ้นนะคะ เพียงแค่เหยียบนะคะ แล้วก็มีตัวจับดึงตัวขึ้นแค่นี้นะคะ ขึ้นง่ายมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่านั่งสบายมากๆเลยนะคะ และคันนี้นะคะยังมีจอเพดานมาให้แล้วนะคะ สามารถนะคะเปิดจากปุ่มตรงนี้เป็นไฟฟ้านะคะ เปิดได้เลยนะคะ และนี่นะคะยังมีแอร์ตอนหลังมาให้แล้วนะคะ และสามารถนะคะเปิดนะคะโหมดเข้าหน้าเข้าเท้านะคะ เพิ่มแอร์จากตรงนี้ได้เลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังมาให้ถึง หก ช่องเลย ต้องบอกว่าเย็นสบายมากๆ ใครที่หานะคะรถใช้งานนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ สามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ จูนดูแลลูกค้าทุกช่องทางนะคะ และเดี๋ยวเรานะคะจะพาไปชมในห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะคะน็อตไม่มีขันไม่มีขยับนะคะรูน็อตกลมๆนะคะ เม็ดอาร์กลมๆแบบนี้เลยนะคะ แผ่นกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะ และคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใดนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้สภาพใหม่มากๆ และยังได้เครื่องยนต์ เอ สอง แล้วนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะมาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ สุดร้อนแรงนะคะ เหลือเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ และโปรโมชั่นของแถมเดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ ก็ฟรี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ฟรีค่าโอน และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นสูงสุด เจ็ด ปีค่ะ หรือท่านใดนะคะที่สนใจเข้ามาดูรถที่หน้าร้านนะคะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่าร้านไลออนคาร์นะคะ ร้านเราปักหมุดไว้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ติดกับโลตัสบางกรวยไซน้อยนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจต้องรีบต้องไวเลยนะคะ วันนี้นะคะจูนมารีวิวรถคันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พรุ่งนี้จูนจะมารีวิวคันไหนรบกวนลูกค้าฝากกดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ